กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาแม่ตู้เนิดเนาะแม่ตู้หรือว่าอ่าแม่ตู้ทวดอ่าร้อยปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ทางบ้านดงพุงเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง บ่าวต้าก็บ่ได้เข้าไปเยี่ยมไปคอยแม่ตู้เพิ่นโดนแล้วเนาะกับมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ทางอ่าซิดนีย์เนาะออสเตรเลียพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าฝากเงินมาให้บ่าวต้าเนาะอ่าจำนวนอ่าเจ็ดแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันอ่าของบ่าวต้านำเนาะมื้อนี้ก็ได้จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกสื่อออกนามดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีแต่ว่าขอให้เพิ่นมีความสุขกายสบายใจเนาะ อ่าเฮ็ดหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเมื่อหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพ่อแม่พี่น้องรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเนาะ บ่าวต้าก็ซื้ออ่าโจ๊กแหน่แล้วก็ขนมนมเนยแหน่เนาะอ่าเพื่อเข้าไปฝากทางแม่ตู้เพิ่นที่ขาดบ่ได้ก็คือของเคี้ยวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นที่เสียดบ่เปลือกเมือกบ่เป็นหมากเป็นผู้เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็คือสิดีอกดีใจหลายเนาะที่ว่าอ่าลูกหลานไปเยี่ยมไปคอยแล้วก็มีผู้ใหญ่อ่ายื่นมืออ่าเนาะเข้ามาช่วยเป็นจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าเองก็ดีใจหลายหลายเนาะก็โอเคแล้วซั่นพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ไปหาแม่ตู้แม่ใหญ่กันเลยเนาะเทือนฮอดซานเพิ่นแล้วบาดนี้ สบายดีแม่ตู้สบายดี <laughs> อ่าสบายดีสบายดีบ่ได้ยินอยู่บ่อันนี้เบิ่งสบายดี
มานั่งอยู่เจ๊อันนี้บัดนี้ จอนขึ้นตะแคงนะโอ้ย
ลูกหลานมาหาแล้วบาดนี้ เนาะเออเฮ้ยเพิ่นว่าเออเพิ่นละเนาะให้ให้แม่ตู้เพิ่นขึ้นนั่งอยู่เทิงเนาะบัดเลยเนาะโดยโดยเบิ่งเบิ่งเบิ่งฉันเดี๋ยวบ่าวต้าก็สิไปถือเครื่องถือของมาให้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเลย ไปขึ้นนั่งอยู่เทิงผู้ ขึ้นนั่ง
เนาะเข้ามาฮอดแล้วก็ <laughs> อยากเข้ามาทักทายแม่ตู้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเข้ามาก็คือเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าผู้น้ำก็ทะเลออยู่เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ กะยามนี่กะยามผ้ายามผลพ่อแม่พี่น้อง พูดแม่ตู้เพิ่นกะย่างเก๊ะๆยังกะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปเทิงแล้วเนาะโดยโดย เนาะโอ้ยแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็คานขึ้น ไปนั่งอยู่เทิงเพิ่นว่า อ้าวโธ่เนาะ สบายดีสบายดี ป้าผู้นะนี่เนาะป้าได้ของมาต้อนพ่อมื้อนี้ป้าดีใจบ่ตู้ดีใจบ่ ดีใจเพิ่นว่าหัวเฮเนาะคักกะลีแม่ตู้เพิ่นนี่เบิ่งเบิ่งอ่ะนี่ไม้แม่ตู้เพิ่นก่อน
อ๋อได้เพนะจับนี่ไม่เลย
อึ๊บ อ่าเนาะ
โอ้ย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
แกงเฮ็ด
ฮะ แกงเห็ดโอ
เราแห่งโจมหายัน้เฮ็ดเน่าเราว่ะ
โอ้ได้เห็ดไปมาต้อนอีกแล้ว
บ่มาก็บ่
โอ้ได้เห็ดมาต้อนอีกแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้เบิ่งเบิ่งอยู่นี่ ได้ของมักมาต้อนพร้อมนี่เบิ่งอยู่มีหยังแน่นี่
อืม
เออ
ถือใจบ่นี่เป็นตาเขี้ยวแดงอยู่บ่
เออดีใจแล้ว
โอ้ดีใจแล้วเพิ่นว่า ได้สิเสียดพร้อมเนาะ มาต้อนเพิ่นเออบักหลานี่ก็ ไปหาเห็ดนำแม่ตู้กันบ่นี่ เอ
บ่ได้ไป
อบ่ได้ไปเพิ่นว่า
อยู่เอามาอยู่นำแม่ตู้
มาผู้เดียวบ่
มาสองคนก็บ่จิตเพิ่นแต่บ่จิตเพิ่นก็ปูนเนาะพ่อแม่พี่น้องยัง
เออ
อยู่เราพุ่นแหละเนาะ
เออ
แม่บ่ได้ไปไสบ่ใช่มื้อนี้แม่
ไปหาเฮ็ดตั้งแต่
อืม
โอ
สามโมง้เช้า
ไปหาเห็ดตั้งแต่สามโมงเช้าพุ่น
มีแต่เลอะเอาหามีแต่ไข่ทักจุมา
เอามีแต่ไข่ดอกจุ่มๆเพิ่นว่าเนาะ
ความงาม
โดย
ไปแต่ดึกดึก
ไปแต่ดึกๆเนาะ
แต่สามโมงพุ่นแล้วแม่ไปนะ
เอ อโดยโดย
เพราะว่าสิไปหาเฮ็ดมาให้ลูกเฮ้ย
เนาะตื่นมาบ่เห็นแม่เพิ่นอยู่นี่คิดว่าลูกไปปะบ่ เออ
ฮะ
คิดว่าแม่ตู้เพิ่นไปปะอยู่บ่นี่
เออ
เออเพิ่นว่า เดี๋ยวเนาะตื่นขึ้นมาบ่เห็นไผ
พี่จะลุก
จังได้งุ้มมืดอยู่บ่บัดนี้
ฮะ
งมมืดนั่นแล้ว
งุ้มมืดอยู่เนาะเพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์น่ะเนาะบ่าวต้าเอาไปให้ทางสร้างเพิ่นแปลงเพิ่นก็แปลงบ่ได้เพิ่นน่ะนะ
งมน่ะล่ะ
ก็แม่นนั่นแหละ
อืม
แล้วก็อีกอย่างเนาะถ้าถ้าสิเปลี่ยนเครื่องใหม่นำเพิ่นเลยน่ะเพิ่นว่าแบบทั้งแม่เพิ่นน่ะ
ของ
เออ
ได้ให้ทั้งสร้างในบ้านแปลงแล้วเนาะ
แม่นนั่นแหละ
โดยเพิ่นก็
ว่ามันสิได้ได้แล้วเดี๋ยวมันมามันบัดเอามาไตเด้อคืนหนึ่งคืนที่สองเท่งคืนประดับบาดนี่ตัดประดับเลย
เอาอะไรมันเบิด โดยเพราะ เอาเพราะว่าถ้าเฮาไปม้างไปแปลงก่อนเพิ่นนะทั้งห้านเพิ่นก็
ก็แม่นนั่นแล้ว
แม่นบ่เปลี่ยนให้คืนเนาะเพราะว่าเฮาได้แกะได้ม้างของเพิ่นแล้วนะ
ก็แม่นนั่นแหละ แม่นน่ะย่าอะไรลูกเอ้ย
ก็มีแต่ว่าเอาเงินซื้อใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นนั่นแหละ
ซื้อบัดนี้ก็ซื้อดอกปุ้มเพิ่มอีกดอกนึงนะใช้ดอกอันเก่านั่นได้ฉันยังใช้ได้บ่
ดู อยู่ในผมบ่ได้ไปสากมันมันบ่มีสายสาก
เอ อ โอ้บ่มีใช้สากบ่ตอนนั้นนะ
โดย
โดยโดยเบิ่งเนาะเดี๋ยว อ่าแม่แม่แม่ก็เคยเห็นอยู่บ่แบบว่าเอาลูกอ่าวิทยุสินะต่อใช้ โดยแบบให้คนในบ้านอันสินะ โอ้บ่มีใช้สากแล้วใช้ตัวใดจ้ะกลางคืนมานะ บ่มีตัวใช้บ่
มันก็บ่ได้มีแล้วเขานอนแต่เย็นนะ
เอาเนาะแต่เว้นเอา โดยโอ้เนาะนะบ่ต้าก็ถือมานำอยู่แม่พี่น้อง เนาะโอ้จังซั่นเดี๋ยวลูกสิเอาเมื่อประดิษฐ์มาให้เด้อ
โดยโดย
เออแสดงว่าบ่ต้าสิบ่ให้แม่เพิ่นเนาะจ้ะ
โดย
แบบยันว่าแบบดอกปุ้มแล้วยังใช้งานได้อยู่ โดยอ่ะเดี๋ยวบ่ต้าสิเมื่อใช้สูตรของบ่ต้าเองเนาะ
บ่มีสายสาก โดยโดย
แบบสิตัดต่อให้มันหุ่งมันหยังจังสิเอามาคืนใหม่จ้ะ เพราะว่าเนาะถือมาให้แม่เพิ่นเบิ่งก็แม่ก็ได้ให้ทั้งอาช่างทั้งบ้านเนี่ยมั่งแท้จริงเนาะ
แม่นนั่นแล้วของมันบ่ฮู้นะให้เพิ่นหมางเบิ่งว่าเพิ่นก็เคยใส่แล้วเพิ่นละว่ามันบ่เคยใส่ใส่บ่คนละห่อนะ
โดยโดย มั่งแท้จริงเพิ่นก็ โอ
อืมมันก็บ่มีดอกบัดมีแต่มันมันออกอยู่ในหมอสากเลยดอกไผ่อะนะ
้ โดยโดยเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เอ่ อจังได้จกตอนนั้นน่ะกินเบิดแล้วบ่ ฮะ
โอ้ยเพิ่นกินเบิดแล้ว
กินเบิดแล้วบ่นี่มื้อนี้ก็ซื้อมาต้อนพร้อมนี่จังได้แซ่บอยู่บ่ตอนน่ะ เออเนี่ยเป็นจก
กินนั่นแหละคู่เสาแหละ
รุ่นไข่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
ไข่พ่อแม่พี่น้อง
ดีใจแล้ว
เนาะ ดีใจแล้วเออ อารมณ์ดีเนาะอ่อนไม่ตู้เพิ่นมาแต่ใดก็ได้
อืม อืม
แมงจุจีนี่เบิดยามแล้วเพิ่นว่าบ่ได้กินแล้วบัดเนาะเบิดยามแล้วบ่ได้กินแล้วเพิ่นว่า
เออหมดแล้ว หมดแล้ว
อืม
โดย
ปีหน้าไม่ได้จะกินอีก
เอ่อฝนตกวางสองสามมื้อนี่จังได๋ฝนบ่ได้หัวใช่บ่ฮะ
อือฮึ โหอยู่ได้นี่บ่
เอ
เอาไอ้นี่
ก็เพิ่นเน็บเน็บเน็บกระแบกใส่มันโห
อหัวอยู่เพิ่นว่า
มาชอน
และหญ้าเนาะมันก็โหเลยเนาะจ้ะ
โดยแม่นแม่น
มันยาชันบัด
หน้าสั่นเนาะ
มุ่งห่าง
คือว่าแหละถ้าอ่ามีไม้มีหยังแบบใหญ่ๆนะซื้อสังกะสีมาใส่ก็ได้แต่นี่ก็
โหน้อยหนึ่งนะมีโหหลายแล้ว
แม่นนั่นแหละ
น้อย
อืม
ถ้า
มีแต่มัน
แบบยามฝนตกหนักๆนะซื้อแพยางกวบเลยนี่จะว่าคักเลยเนาะ
แม่นนะ
แพยางพื้นใหญ่ๆอะนะกวบหลังคาพึบไปเลยเนาะ
เออมันก็สิบ่โหอยู่
แต่บัดแม่เพิ่นแบบบ่มีผู้อ่าเฮ็ดให้แหล้วแม่เพิ่นก็เฮ็ดเอง
แม่น กระซ้ำเอากระซ้ำเลยเนี่ยสอนกันเอาเฮาไปตรงตั้ง
โอ้ตรงเจนั่นเจนี่เนาะ
แม่นแล้วเอาคู่เอาสั่งไปใหญ่ไว้แล้วบอกมันโหนอนนอนพากันนอนขวางบัดนี้นอนขวางไปเนี่ย
เอ อโดย โดยนะใครแน่เพราะว่าบัดนี้นะอ่าเพิ่นก็บ่อุกใจปานใดเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะเพราะว่าข้าวก็ยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็แม่นแล้วมัน ยังอยู่เขาน่ะ
ก็มีแต่ว่าหาเงินอ่า
ก็แม่นแหละ
เฮ็ดแนวอื่นบัดนี้นะ
ก็แม่นนั่นแล้ว
โดย
กับตัวนี้แหละมันมันลมมามันซะบาดนี่นะเฮาบ่ทันได้มุงก็เฮามุงแล้วมันก็บ่ซะได้
โอ้ลมมา โอ้
อืม
อ่าไผไผหญ้านะไผเท่าใดก็แม่ว่านะ
ให้สี่พัน
ไผสี่พันเนาะ
โดย
โอ้ไผหญ้าไผสี่พันพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ความมันแพง เขาเนี่ย
เอ้อแต่ก็คือเว้าแหละยังหาเงินบ่ได้แม่เพิ่นก็ได้
อืมก็แม่นนั่นแหละ
เนาะยังหาเงินบ่ได้บ่พอพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มื้อนี้เนาะก็อ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่าช่วยมาอีกแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ดีอกดีใจไปตู้เพิ่น
อืม
<laughs> เอ้ยดีใจบ่ไปตู้
ดีใจ
อ่าดีใจเนาะได้ยินว่ามาช่วยดีใจแล้วเนาะตู้เนาะโอ้ย
อืม
โดย
ลูกเองผู้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ดีอกดีใจคือกันนะนะผู้ช่วยมาเพิ่นก็
อืม
ได้เฮินงามแล้วก็ดีใจแล้วได้บนอยู่ล่ะ
อิ่มอกอิ่มใจได้บุญเนาะบัด ผู้โดยผู้นำมาให้ก็
อืม
เออ
ดีใจคือเพิ่นเว้าแหละผู้รับก็
อืม
นอนพุ่นก็นอนได้นอนไปโทที
ดีใจผู้มอบให้ก็ดีใจนำกัน <laughs> บุญนำกันเนาะว่าตาก็เว้าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องจักสิเว้าได้ใดดอกเนาะ
อืม อืม
ย่านแต่น้ำไหลมาท่วมน่ะแล้
โดยโดย เบิ่งเนาะเพิ่นก็
ว
อ่าบ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามดอกเนาะเพิ่นก็บอกแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญน่ะนะอยู่ทางอ่าซิดนีย์เนาะออสเตรเลียพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่าวต้าเนาะเว้าผิดพลาดเว้าบ่แม่นก็กราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะบ่าวต้าก็เว้าบ่ค่อยอ่าเป็นปานใดนะโดยเพิ่นก็ฝากมาให้
อืม โดย อืม อืม
เจ็ดแสน แม่เอ้ยเนาะเจ็ดแสน
โดย
บ่าวต้าก็ซื้อขนมนมเนยนำนี่เนาะก็ยังเหลืออยู่
อืม
หกแสนสิบสามพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยโดยอ่ะแม่อ่าให้แม่ผู้เพิ่นผู้นี้ไปแล้วเนาะถือไว้นะอ่าขอบ
แม่แล้วให้เพิ่นกลับให้เพิ่นอวยพรมันจังคักอ่าอวยพร
เอ อให้เพิ่นอวยพรเนาะเออ
โยมมือ
จ้า
เอา
อวยพรให้เพิ่น
เอาเนาะอวยพรให้เพิ่นแน่
เพิ่นอวยพรเป็น
อาจจะลูกอันมาช่วยเงินช่วยคำก็ขอคนใดเป็นนี่
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ตลอดปลอดภัยผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นส่งเงินส่ง้คำช่วยเงินช่วยคำก็ดี
อยู่ดีไม่แห้งขมันเท่านี มีมีความเจ็บความไข้ให้อยู่ดีมีแห้งให้เป็นเจ้าเป็นนายเออช่วยชีวิตจริงที่เป็น
โดย
บ่จิต
ช่วยอัน คิดพอคิด
ช่วยเขาคิดปัญญา
<laughs> ค่อย
<laughs> โ
เรา
หูชีคิดปัญญา
ดยโดยเนาะตู้เพิ่นก็
เราจะลุก
เออเป็นผู้ใหญ่
จังซี่แหละ
เลย
ไม่สูงเฮ้ย
แม่นแม่น เพิ่นก็เฒ่าแล้วแม่พี่น้อง
มันเขายืนเขาชุกชุกหนูหุ่น เขา อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุเนาะ
เขา สวมาหาใด
โดย
เขาเป็นได้เงินพันนอนพันเขาได้เงินหมื่น
เนาะ เอาให้เพิ่นอวยพรนั่นว่าจนสุด
ตอนปีเขาได้เงินแสนแม่มือมา
อ่า แบบ จุดประสงค์ของเพิ่นพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
แก้วมันนี่ขูดสูนไหมาผ่านมาน
คนเฒ่าเพิ่นอวยพรก็ล้วนแต่มีแต่อ่าสิ่งดีๆแนวดีๆแหละเนาะ
หายมาเบียด
บ่นะแม่ตู้
ตกน้ำบ่ให้ไหลเจ้าไฟบ่ให้ไหม
โดย โดยโดยโดย
ให้ผลให้ผู้ เขาชุกสู้หนูหุ่นเขาชกเขาเจย
โดย <laughs> โดย
เขาให้ไหลให้ลง เขาแข็งแห้งช่วยเหอช่วยแห้งเพิ่น
จ้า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 เนาะ
ช่วยหูคิดปัญญาเพิ่น ว่ามันได้เป็นเจ้าเป็นนายบ่ให้จกสันจกหลีด
โดยโดย
ชุกสู้โยหุ่นเพราะมันดีดีไม่แห้ง ข้าพเจ้าอวยพรว่ามันให้เงิน
จ้า อ่าเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะตู้บาทนี่ อ่าอวยพรเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะดีอกดีใจเนาะแม่ตู้เนาะ
เออมันเงินเอาลูกเอาเมก็เขาเป็นผลหนึ่งมีเดียวเขาได้บนหูผู้ดี
โด โดยโดยอาสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เขาพากันสร้างลูกโตขึ้น
โดย เมื่อยบ่ตู้เมื่อยบ่
ก็ลูกก็มี
เมื่อยบ่ฮะ
ฮะ
เมื่อยบ่ว่าเว้าหลายเมื่อยบ่
แน่ได้วะ
เจ้าเมื่อยบ่วะเจ้าเว้าหลายเจ้าก็เมื่อยอยู่บ่
มันมันเบาเนี่ย
โอ้เว้ายาก
เออมัน
โอ
จักมันเป็นอะไร
้
ท้องพี่
โอ้จักมันเป็นแนวเหลอเพิ่นว่าเนาะแบบเว้าไปหลายก็แบบ
เออ เออ
ลิ้นแบบ เว้ายากๆแล้วอะนะเฒ่าแล้วเนาะ
เออ เช้าเช้า มันคือหันใจมีติดนี่
เออหันใจบ่อยากติด
เออท้อง
นั่นแล้วบ่เอาผู้ตู้มาช่วยเพิ่นว่าบ่เอาผู้ตู้มาช่วยเว้านำ
เออ
<laughs> เนาะ
อืม
บักหล่านี่ก็แพงอยู่บ่แม่ตู้นี่เออแพงเนาะใหญ่มากก็เป็นผู้ฮู้ผู้ดีแหละเนาะ
แพงอยู่ได้
โดยแพงเนาะตู้เนาะแม่ตู้ก็แพงบ่หลาน ฮะ เพิ่นก็อ้ายเว้าบ่ค่อยได้ยินนำ
เพิ่นมานำพาว่าเดี๋ยวก็ละ
เออ <laughs> เพิ่นเว้านำก็เว้านำในกว่าหลานอันพ่อที่ว่ามานั่งมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็มาเยี่ยมดุอยู่บ่
เออเพิ่นข่าววิเพิ่น
เออเพิ่นคาเวียกเพิ่น
เออบ่ได้มา
โดยเนาะนั่นน่ะเป็นลูกคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกเป็นลูกแม่นี่ล่ะ ทกหน้ามันก็ดี
โอ้ทุกข์ยากคือกัน
ไม่มีแม่แม่ป้าอยู่ป่าอยู่นาพวก
เอาเอาก็เดียวว่าเจ้านี่เป็นแม่บ่แม่นบ่ล่ะ
เป็นแม่อันนี้
เออเออเป็นเมียเพิ่นน่ะป้าโอ
โอ้ย้
<laughs> ไปตู้เพิ่นน่ะแม่เนาะผู้ที่ป้าเพิ่นน่ะเป็นเมียน่ะแต่เพิ่นเอิ้นเป็นแม่เนาะ
เออแม่ แม่ตู้ก็เป็นแม่ เอ้ย
โอ้ยแม่ตู้เพิ่นก็คนผู้ไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้อเนาะ
อยู่ผู้เดียวนี่แหละลาลาลีลีน
นอน
อยู่
นอนอยู่เถียงไร่เถียงนาคนเดียวพุ่นแหละเนาะ
เอ็หน้าผู้เดียว้
โอ เฮ็ดนาผู้เดียวเพิ่นว่า
พ่นปุมันพ่นปุมันสลางดีนี่นะ
โดยโดยโดย อ๋อจังได้แบบอ่าดอกไผ่ขาดเลยแบบเคี่ยวหมากก็สิเห็นหุงแตงข้าวหมากอยู่บ่
นะ
ฮะสิเห็นหุงแตงข้าวหมากอยู่บ่ไผ่ขาดเลย
โดย โดย เออแขว
แค้วคือเก่า เบิ่งอ่ะในอันนี้นะยังยังแน่นี่เบิ่งเบิ่ง เนาะเบิ่งเดี๋ยวบ่าวตาสิอ่าตรวจเบิ่งก่อนนะเนาะว่ามีไปชังอันนี้ มาตัวเบิ่งเบิดแล้วบ่จักอันนี้
เออหมดแล้ว
โดย อึ๊บ โอ้ยเกลี้ยงเชะ
<laughs>
<laughs> ยังได้ภูคือยังหน่อยคือเก่าแท้นี่เหรอ เออยังใบเดียว ยังซื้อมาเทื่อละใบบ่ตู้นี่
โอ้ย
ฮะ
ลูกเอามา
เอาเอามาเทื่อน้อยเนาะ
อืมเอามาเจอ
เอ อเอามาเทื่อน้อย
ลังเธอก็ขอเอาลังเธอก็ซื้อเอา
เอาใบหนึงนี่ได้เคี่ยวจังมือโต ฮะ
เออว่าจุสองมือสองสามใบคือ
มือหนึ่งสองสามใบพูด
มันหน่อยเด้น่ะ
เออมันน้อย
เออ
เออถ้าแบบใบผู้ใหญ่ๆนี่ห่วยก็ได้เคี่ยวลายได้เนาะ
โอ้ <laughs>
เอาถ้าใบผู้ใหญ่ก็ได้เคี่ยวลายเพิ่นว่า
โดย อืมเด้ใบมันนี่น่ะ
โอ้
<laughs>
ใบนี่น่ะได้เคี่ยวจักมือนี่
อืม
ได้เคี่ยวจักเทื่อนี่ใบหนึ่งนี่
ฮะ
ใบหนึ่งได้เคี่ยวจักเทื่อนี่วะ
สองเธอ
เอาสองเทื่อเอาเฮ็ดเทื่อละพิงเนาะ
<laughs> เธอละเธอละเผิง
เออเฮ็ดเทื่อละพิงเพิ่นก็ได้
จิจินี่
โดยโดยโดย
เด้
<laughs> ลองแต่งให้ลูกเบิ่งดูฮะ
ฮะ
ลองลองลองแต่งเขี้ยวให้ลูกเบิ่งดูฮะ อึ๊บอ้าวใส่ปากแล้วเฮ้ยพี่น้อง โดยอึ๊บ กลับเออ <laughs> เนาะ เบิ่งบาทนี่ฮึบเอายังอีกแน่ใช่บาทนี่
แม่ลูกกับแขวว่ามา
เขี้ยวเขี้ยว
โดย
คือกันเนาะ
เออ
โอ้ยบัดเท่านี่ก็คือกันแหละนี่
อืม
เขี้ยวคือกัน
เพิ่นยังนุ่มอยู่บ่
<laughs> ยังหนุ่มอยู่นั่นน่ะ
อืม
อ่าห้าสิบปี
อืม
โอ้โหแม่เพิ่นได้เฮ็ดละงูกมาให้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เคยเลย เออ
ไปเมามาเถิงได้อีก
บ่แลมันบ่ได้ขายแม่เลิกมามือให้ลูกหมดซะ
โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ตรงอย่างนี้เนาะหน่อยเนาะ
โยเอาเมื่อกินหลาย
โดยโดยเอ้าแบ่งไปซั่นก็ได้เพราะว่าสิปันกับอ่าบ่าวจิตเพิ่น
เอาเมื่อ
โดยเนาะเพราะว่าปันกันได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้โดยเอ้า
กินหลายคนกิ
จุกซั่นแหละแม่เอ้ยเดี๋ยวปันกันเองดอกเนาะ
น อืมอืม
เพราะว่าโอ้ยแม่เพิ่นก็มาสองเทื่อก็ได้ของฝากของต้นในช่วงนี้เนาะ
เออ
โดยโดยขอบบุญขอบคุณเพิ่นบ่าวต้าก็ได้
จะน้อยเฮ็ดพออ้ออีนี่ได้กินอีดอกบ่เฮ็ดพออ้อ
เออเห็ดพอออกได้กินดีเพิ่นว่า
เฮ็ดพอหนักได้
โดยเออเห็ดเพาะหนัง
เฮ็ดพอหนัง
โยกเฮ็ดพอโยกเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดพอหนังผลิตนี่
อืม
โอ
เลย
มาไม่ใช่อ้อไง
้เนาะ บ่คักแต่ว่าดอกไผ่เพิ่นนี่แหละแม่พี่น้องยังงุมมืดอยู่ อ่าบ่โดนดอกตู้เอ้ยเดียวเมื่อเดี๋ยวสิจัดการให้เด้อ
โดย
<laughs> พอเห็นหุงเขี้ยวหมากได้เนาะ จักหน่อยผู้บ่าวว่าจกนี่บ่เห็นหุงได้มันมืดนี่
<laughs> งมแขวเลย
เออ
<laughs>
<laughs> มันมืดนี่ย่านอยู่บ่ผี
ฮะ
ย่านอยู่บ่ผีมันมืดมืดนี่บ่ย่านเออย่านว่าย่านผีหยอกบ่ย่านบ่
บ่
เออบ่ย่าน
นอนผู้เดียวก็นอนแม่
นอนผู้เดียวก็นอน
โดย
เออบ่ยังบาดนี่ปูนบ่นี่ฮะ
<laughs> เออ
ป้าปูนบ่แม่พี่น้อง
<laughs>
เออปูนยองจังได้บ่ได้ตำเลยบ่นี่
อืม
อ่าได้สิย่ำได้บาดนี้เขี้ยวก็บ่มีเลย
ยิกเอา
เออยิกเอาอมเอาโอ
อันนี้ก็ทับ้เอาไปเฉกอ่ะ
ทับเอาอยากได้บ่แนวแนวตำหมากนี่ฮะ
เออ
อยากได้บ่
เดี๋ยวจะได้มัน
อยากได้อยู่
มี
อ่ามันบ่มีบ่ท่าเองก็บ่บ่ฮู้กันเด้เนาะแบบว่าสิชื่ออยู่แบบใดบ่แม่พี่น้องแนวตำหมากตำพูนี่เนาะแนวบ่จักคือกันเด้นี่ก็เนาะ
เออ อืม เออ
<laughs> ถ้ามีขายนี่ก็ถ้าถามเบิ่งเนาะถ้า
กำเอาเขาเนาะ
นี่ก็ สิลองซื้อมาฝากแม่ตู้เพิ่นอยู่แม่พี่น้อง
หลานน่ะซื้อมาเฮ้อแล้ว
เออมันเหี่ยบ่
ไฟไม่เฮิง
เออโดย
ไฟไม่จูบไม่มึก
โดย
ตะกี้เพิ่นไผไม้ตูบได้เฮินตะกี้กะแต่โผเพิ่นยังนะ
จ้า โอ้ โดยโดย
แบบว่าโผก็ลิ้นแบบนี้แหละแล้ว
อืม
ลาวย่างบ่ได้พ่อพ่อ
อืม
โดย
เฒ่านี่ย่างบ่ได้เลยแบบว่าลูกก็ไปป่าไปดงแล้วอยู่พอดีแบบว่าเราก็ทาดไปนั่นล่ะเป็นสำเป็นอัมพาตน่ะนะ
เออ โอ
อืม
เราก็บ่ได้ฮู้มือที่แบบเราไปซุ่มไผหรือจูดตู้แบบนี้แล้วเราจูดบัดนี้ก็แม่น้
้ โอ
เออ
พอดีวันอาทิตย์พอดีคนเลิกมาตะโวนก็แม่นว่าคนบ่มากับไม้เราเลย
โอ้ใหม่แล้วเลยจำคนบ่นี่นะพอตู้เพิ่นจูด
แม่นเลย
ก็
ตูบเนาะ
คือกันไม่เห็น
แม่นนั่นแหละเรา
เราก็บ่ได้
เลย
ลงจิตเลยเด้
โอ้เราก็บ่ได้ตั้งใจจูดเนาะแต่แบบขีดฟืนขีดไฟเนาะ
บ่ ก็แม่นนั่นแหละ
อืม
เออ
ผู้แม่เนี่ยก็ให้จนซอกคนแหละเขาอุ้มเอา
โดยโดยโดย
แม่ไปไปหาเกเล่นยาฉันเช้าไง
เนาะ เอ อ
อืม
ไปหาเกี่ยวหญ้าเพิ่นว่าโอ้บัดนี้แล้วก็อ่าพอตู้เพิ่นจูดหญ้าแล้วก็จังไดแบบจังไดมาอยู่พี่แล้วเนาะบัดนี้เอ
ไปแต่เช้า
ก็แม่นนั่นแหละแนว
อเพิ่น
ปั๊บลูก
ตอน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 เพิ่นจูดน่ะอยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านนี่แหละก็ก็ออกไปอยู่บนไม้แหละไปปลูกตูบอยู่ในหันแหละก่อน
โอ้ โอ้
เพิ่นจูดเด้แต่บ้านเพิ่นก็โสยเด้เก็บเงินโสยแปดแสน
โดย โอ
ไฟไหม้น่ะนะแบบว่าไฟไหม้เบิดได้เครื่องของบ่ได้มีอะนะ
้เจ้าเจ้า โดยโดย
มันไหม้เบิดบ่ได้ยัง
ใหม่เบิดเนาะ
แม่นนั่นแหละก็ชาวบ้านบ่เห็นปั๊บวันอาทิตย์เขาเลิกขึ้นมาแต่โหวตเขาบ่เลิกขึ้นมาแต่โหวตเดี๋ยวไหม้เบิดใส่ไฟใหญ่กูดเติบ
โอ้มันผ่านเนาะว่าแล้วก็ได้
มันผ่านได้ละไฟใหญ่
ไม่ให้เล่าเลย
เพิ่น
คือว่าแหละเนาะอันตอน
เราไปไม่เป็นเลยก็โทษไป
ตอนพ่อตู้เพิ่นอันนั้นน่ะแบบเพิ่นก็อายุส่ำกันกับแม่ตู้บ่ตอนนั้นหรือจะเจ็ดแปดสิบเนี่ยเนาะ
บ่ซ้ำมา แม่นน่ะเพิ่นหับ
เพราะว่าเพิ่นเสียไปจักปีกว่าแม่เว้าน่ะ
คน โอ้ยแม่นหกปีแล้วบ่เจ็ดปีแปดปีแม่นแหละ
โอ้หั้นเด้เนาะก็ก็สิมุ่งอ่าแปดสิบเก้าสิบปลายเนาะเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็ร้อยแล้วตอนนี้นะโดย
กินข้าวก็ได้ป้อน
เออกินข้าวก็ได้ป้อน
ป้อนน่ะแล้วเพิ่นได้
เอ
ป้อน
เอามาพาดเพิ่น
อ
เออ
อืม
ได้ป้อนพ่อตู้อยู่บ่
เออ
ฮะได้ได้ป้อนพ่อตู้อยู่บ่กินข้าวน่ะ
เออเดี๋ยว
เอ้ยเพิ่นน่ะ
ป้อนกับป้อนมาขอมาแขแล้วยัดเขา
เออ <laughs> เนาะป้อนมักข้อมักหยังจั่งแหละ
บ่มีแนวกินเด้
ป้อนโจ
เนาะ
แม่นนั่นแหละ
ไป
บ่ได้มีเนาะ
โอ
อืม
ในอยู่ในกินกะ
้โดยโดย
ที่แต่ซุมลุซุมหลานกับเขามาถ้าบ้านมาก็เขาซื้อให้ในกินก็ได้ป้อนเขากิน
โอ้
ป้อนมาขอส้มนี่แหละแดกเขาแล้วก็อืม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 แล้วโยอ้อละปะนี่ไห้
โอ แบบส้มเนาะว่าแล้วก็ จังได๋จะคือให้เพิ่นกินจ้ะมันส้ม
อ้าวบ่มีในกินแล้วก็ให้
แบบมันเอ
เดี๋ยว
ทุกคนป้อนกันสองเท่า
า โอ้สองเท่าที่เพิ่นนี่ป้อนกัน
แม่นนั่นแหละบ่มีในให้พวกกินแล้วก็ป้อนบาทนี่
เนาะ โอ้
อืม
เพิ่นย่อไม่ไล่เองแขนเลยเพิ่น
โด โอ้ย่อบ่ได้เนาะ
อืม
เจ้า
โดยย่อบ่ได้ก็ป้อนกันแพงพอตู้บ่ตอนนั้นก็แพงอยู่บ่
โอ้ยแพงกันแล้ว
เอ้ ยแพงอะแหล้วเพิ่นว่าเนาะ
โจมเพิ่นโจมเรื่องพักนั่นนี่แหละ
เออโจมขึ้นโจมลงเนาะ
จุเพิ่นนั่นบ่ได้ผิดบ่ได้เลวกันนะ
เอ
<coughs> มื้อเลยจะหายอะไร
อ
นี่แต่ว่าเฮือนใหม่
ก็
นี่เนาะเป็นผักนั่นนี่แหละเพิ่นว่า
ก็เอ็ดเป็นโต๊ะลงเอ็ดเกยเด้โอบันดังพื้นดังไผให้เพิ่นเด้
โอ้ เพื่อนเพื่อนตัวที่ว่าอยู่ตะกี้น่ะก็ซ้ำนี่บ่หรือว่าใหญ่กว่านี้
เพิ่นพอจะลงอยู่ลุ่มจะลงนอน
โอ้ยลื่นนี้แล้วมันปูเป็นแบบว่าเป็นหั่น้น่ะ
โอ ลื่นนี่เพิ่นว่า
แม่นนั่นแหละหาปูเป็น
เจ้าเจ้า
ก็ข้าวตกเลย
โอ้ยเนาะก็
อืม
อืม
เอาหยังบ่ทันเลยเนาะ
บ่ทันบ่ได้จักอย่าง
แต่ถ้าแต่ชาวบ้านบ่เห็นก็ซั่นแม่นแบบจูดเพิ่นพร้อมเลยเนาะโอ้โด
หมดหนลาวพู้นแล้วหมดหนลาวพู้นแล้ว
ใบพะลาวไปแล้ว
โด เพิ่นลงๆลืมๆแล้ว
ก็แม่นนั่นแหละ
โดย
แม่พไปเล่นหญ้าสองเสานะ
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
ใส่เข้าแล้วก็ไป
อืม
เออ
เดี๋ยวไผ่ก็คือว่ามอดเมื่อแล้วมันโดนไผ่น้อย
โดยไผก็คือว่ามอดเบิดแล้วเพิ่นว่า
อืม
เราเอาไม้ช่างที่เช่ามา
โดย
มันละหอนมันก็ลุกแหละเนาะ
แม่นแม่น
เราเด้ใช่พญาน่ะ
<laughs> เนาะ
อืม
<laughs> เดจะไผหญ้าเพิ่นว่า
อืม
โดย
ตอนตอนตอนพ่อตู้เพิ่นจูดน่ะแม่ตู้อยู่ไสซะ ฮะแม่ตู้อยู่ไสตอนพ่อตู้จูด
ไปเกี่ยวหญ้าเหรอวะ
ไปเกี่ยวหญ้า
ไปเกี่ยวหญ้า
เอ อไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นว่าจังไปเกี่ยวหญ้าได้อยู่
ไปน้ำแคมบ้านเลยละ
เออแรงใด
เอ
เกี่ยวหญ้าก็เลย
โต๊ะ ก็บ่ได้ใกล้ดอกแค่บ้าน
อ
อืม
หญ้า
แกมบ้านนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นนั่นแหละ
อืม
โดยเงินนี่ก็แม่เอาไว้เด้อ
โดย
ยันอ่าแม่ตู้เพิ่นลงเพิ่นลืมเด้เนาะ
หลานก็น้อยฉันนี้แหละ
โดย
ก็
ไปแล่นไป
ถ้าว่าชื่อสังกะสีชื่อไผหญ้าก็โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องได้แล้วเนาะก็
ได้
แม่นนั่นคือ
อ่าเพิ่น
ไพ่ได้เฮิน
พญาเอาหมอ
คือว่าแหละ ก็พอได้อันว่า
พอได้มัน
มุงนี่แหละเพิ่นก็เนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็โอ้ยเบิ่งคลิปแล้วก็สงสารนะนะเพิ่นก็โอ้ยเห็นคนเฒ่าเพิ่นก็อยากทำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทำบุญกับคนเฒ่าคนแก่โอ้ยเนาะขอให้อายุมั่น
แม่นนั่นแหละ
เออ
ขวัญยืนคือเพิ่นให้อายุร้อยกว่าปีคือเพิ่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เออจังได้เลขแล้วบ่บัดนี้เลขแล้วบ่นี่
เอ้ย
เลขแล้วบ่ยำมากนะ อืดบาดนี้เอ
โอ้ยบ่ได้บ่
ก็
อเอ
ดำ
แหละ
ออมเมาเนาะโอ้
บ่ได้บ่ดำเลยบ่ตาขี้เดชเลยก็มากะ
ย อมเมาเพิ่นว่าเนาะ
อืม
โดยโดยให้อายุมั่นขวัญยืน
จะเขียวเนาะ
โดยมีโอกาสมีเวลาก็มาเยี่ยมมาอ่าหาใหม่เนาะบ่ตาก็ได้สิเที่ยวมาดุๆอีดอกเนาะก็สิแหละเพราะว่าคนเฒ่านะ
อืม โดย
เขาลงน้
คิดอยู่เนาะแม่ตู้เพิ่นนี่โอ้ยว่าไผบ่ฮุ่งนี่จังใดเด้วะ
อืม
<laughs> คิดนำเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ก็โอเคแล้วซั่นเดี๋ยวบ่ตาก็คือสิได้ขอตัวกลับเนาะก็เริ่มมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องน้องๆเพิ่นก็ไปชังเก็บหอยบ่ทางนั้นเนาะหรือเฮ็ดไปชังอันนั้นเพิ่น
ก็แม่นนั่นแหละ เก็บหอยทำให้นา
เออมีหอยเนาะเก็บหอยพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หอยเชอรี่เด้
น้องบักหล่าได้อย่าคือบ่ไปเก็บน้ำหมู่นี่เหรอ
เก็บมาพอไปปล่อยนะหนองอันนี้เก็บมาได้ผดปล่อยเก็บมาได้ผดปล่อยตลบไปนี่นะ
เออเก็บไปปล่อยเพิ่นว่า โดยโดยโดยยังได้เป็ดไก่นี่ยังเบิดบ่แม่
ย่างมืด
เออยังเบิดอ่าโอเคนะซั่น
ถ้าก็ อ้อไปบางหนึ่งนี่
จักไปเสนออ้อ
โดย
หากินน้ำมันนี่เกิดเข้าแล้วก็ไป
โอ
ตื่นมาแล้วก็ปล่อยข้ามมาแล้วก็เอาเข้าข้อ
้โดยโดย เนาะ อย่าลืมได้เด้อมาน่ะมันได้ไข่มันได้ลูกแล้วปั่นได้เด้อ
โดย
อ่าปั่นได้
ปั่นอยู่
โอ้ยปั่นอยู่เพิ่นว่าโดยโดย
แม่จะได้ผู้เดียว
จ้าไปอยากได้ผู้เดียวเพิ่นว่าเนาะโดยโดยอ่ะก็โอเคเด้อตู้เด้อเดี๋ยวอ่ามื้อหน้าลูกสิมาเยี่ยมใหม่เด้ออ่าลูกสิมาเยี่ยมใหม่จ้าสบายดี
โดย ได้ไปมันจึงได้ลูกสาธุ
โดยโดยสบายดีเนาะ จ้าเจ้าโดยอ่ะอยู่ดีมีแฮงเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะ
เอาเฮ็ดมาแต่ที่นี่
อ่าเบิ่งอีกก่อนโอ้ยเพิ่นก็เอาเฮ็ดเอาฮ้อนให้มาแต่ละเทื่อกับพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ห่างอยู่ย่างอยู่มันก็หัวแล้วนี่
ก็แม่นนั่นแหละ
โดยหัวโคบๆแล้วฝนตกมาก็พากันปบเพิ่นว่า
เออ
เนาะโอ้ยผู้
นมยาบ่ได้
เฮ็ดเพิ่นเอาให้ก็บ่ได้แม่นสิอันขี้ร้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่อันงามๆเนาะ
โอ้เลอะจุ่มทุกไข่
อ้าโธ่ พูด
แต่เช้าไปแห้งจุ่มแล้วมันน่ะมัน
เบิ่งมีชักนั่งกระเตาะนี่บ่ได้เอาเมื่อคืนก่อนกระเตาะนี่
ต่อเขาว่า
<laughs> เอ้ยชื่อ คนเฒ่าเพิ่นนี่ได้หมากได้ผู้ได้กระเตาะนี่โอ้ยถูกใจแม่นง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ก็หมักบวบเพิ่นนี่ก็ปิดแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วงนั้นเห็นอยู่
เออมันเน่าเด้
โดยโอ้ยเนาะซูน โอ้ไก่กาเพิ่นไปหากินหยาบๆเลยเนาะ ก็คือว่าแหละบ่าวต้าเองก็โอ้ยถ้าเห็นแบบมีตู้เพิ่นยิ้มเพิ่นหัวจังซี่มาเทื่อใดก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะได้เว้าได้หัวนำคนเฒ่าให้คนเฒ่าเพิ่นอิ่มมุกอิ่มใจพ่อแม่พี่น้องอ่ะเนาะสบายดีบ่จิตสบายดี
โดยสบายดีบ่ต้าสบายดี
โดยเนาะ
อยู่ใกล้บ่ต้าพี่น้องเอ้ย เงินเบิดให้บ่ต้าอันน่ะเชื่อมเชื่อมน้ำบ่ต้าฮอตสปอร์ตเนาะ
เออโดยเงิน เนาะ
ช่วงช่วงนี้อ่าอยู่ห่างห่างไกลจากบ่ต้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ห่างไกลจากบ่ต้าบ่ได้เพิ่นว่านั่นแหละเนาะล้มมันสาวเก่งมาจากบ่จิตนี่
โอ้ยเนาะเอาคลิปลงบ่ต้าคลิปลง
เอ อโดยโดยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่จิตเพิ่นสิ
แล้วอยู่ใกล้ๆกัน
มาหยอกกันแม่ตู้เพิ่นคือกันบ่จักมื้อนี้เนาะ
โอ้ยหยอกแท้ๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
โอ้โดยโดยอ้าวซั่น
แม่นแม่นแม่นกับอีกอย่างก็อ่าเพิ่นเอาเฮ็ดงูให้บ่บ่ต้าโอ้
เนาะ แม่นเพิ่นเอาเฮ็ดละงูกให้พร้อมมื้อนี้นะ
จัด
อ้าเพิ่นว่าโอ้
โอเคเด้อพี่น้อง
ยเนาะคักอหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อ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 
เนาะโอ้ผู้เพิ่นก็นั่งหมอกอยู่ทางนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวต้าเองก็อ่าดีอกดีใจหลายเนาะที่ว่าแบบอ่าได้เป็นสะพานบุญเนาะให้กับผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกสื่อออกนามดอกเนาะก็มีแต่ว่าขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เพิ่นเนาะรุ่งเรืองขึ้นไปเมื่อหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเบิดสุขสู่คนเนาะร่ำรวยเงินทองเบิดสุขสู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวต้ากะบ่มีหยังหลายเนาะกะสิได้ขอจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมมาคอยมาโอ้มาลมมาลิ่นน้ำแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่น กับไผสุราเซลเพิ่นกันเนาะอ่าก็ยังแปลงบ่ได้พ่อแม่พี่น้องมีแต่บ่าวต้าสิเมื่อแปลงด้วยอ่าตัวเองบัดนี้เนาะเพราะว่าทั้งอ่าห้านเพิ่นนะเพราะว่าอ่าทั้งแม่เพิ่นก็ได้ให้ทั้ง สร้างหน้าบ้านน่ะแปลงให้แล้วเนาะเพราะว่าทางห้านเพิ่นเพิ่นก็มีกฎของเพิ่นนะถ้าเฮาไปแกะเนาะถ้าเฮาไปแกะไปแปลงอ่าของเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิบ่เปลี่ยนให้ใหม่จังซี่นะเนาะบ่าวต้าอาจสิเมื่อเฮ็ดให้แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นแล้วจังสิเอามาให้แม่ตู้เพิ่นอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเนาะให้แม่ตู้เพิ่นอ่าอายุมั่นขวัญยืนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าจะได้ขอจบคลิปไปเด้อเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี